สำหรับ Room Collection ในปีนี้เรายังคงเน้นนำเสนอในเรื่องของงานไม้อยู่ แต่ทว่าสิ่งที่เราจะพูดเพิ่มเติมคือ รายละเอียดและคุณค่าของงานไม้ โดยสิ่งที่เราพยายามจะใส่เข้าไปใน Collection ใหม่นี้ก็คือ คุณค่าของงานไม้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต ลูกเล่นและงานฝีมือต่างๆ เทคนิคต่างๆ ของช่างไม้ แต่สิ่งที่เราพยายามนำเสนอเพิ่มเติมก็คือคุณค่าของงานไม้ เราพยายามจะนำเสนอและสะท้อนออกมาใน Collection ใหม่ให้มากที่สุด
แนวคิดในการออกแบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Y Stool ครับ แนวคิดในการออกแบบคือผมเริ่มจากการมองของ stool ตัวอื่นๆ ผมรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่โชว์การเข้าไม้ เสน่ห์ของการเข้าไม้เนี่ย เพราะมันมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ด้านตัว top แล้วก็ตัวด้านสันของไม้ ของขาเก้าอี้นะครับ แล้วการลบโปรไฟล์ต่างๆ เพื่อให้ความรู้สึกดูเบาบางและลอย
สวัสดีครับ พวกเราในนามของ Studio สองสิบแปด Collection ใหม่ชื่อว่า Back to Stool อะครับ เป็นการนำ stool ที่เราได้เห็นตามร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณนำกลับมาย้อนยุคมาใช้ใหม่ ให้เข้ากับงาน interior modern ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราสังเกตจากพฤติกรรมของผู้นั่งเนี่ย ส่วนใหญ่เวลานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก็จะมีพฤติกรรมที่นั่งแล้วก็ยกขาขึ้นมา มันเป็นเสน่ห์ของการนั่ง มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจทำให้พวกเราได้ออกแบบงาน Collection เนี่ยครับ
ส่วนของผมนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานหนึ่งใน Collection ชื่อ In Collection ตัวนี้เป็น Lower Table ที่เอาไว้วางคู่กับ In Stool นะครับ ที่เป็น top เหล็กสีดำเอ่อ Lower Table ตัวนี้อันนี้เป็นแค่ชิ้นส่วนหนึ่ง part อีก part หนึ่งคือ top อะคริลิกค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมปรับมุมมน ซึ่งจริงๆแล้วต้องการใช้ part อะคริลิกเพื่อให้ชิ้นงานมันดูใส เพราะว่างานแบบตัวนี้ต้องการสื่อเรื่องของเส้นที่อยู่บนเนื้อไม้ เอ่อแล้วก็รูปทรงของมันเนี่ยจริงๆแล้วไอเดียตอนคิดเนี่ยออกมาจาก cubic เมื่อเอา cubic ถอดผนังออกจะเหลือ frame line ที่ค่อนข้างสวยงาม อันนี้จะเป็นมิติที่ดูแปลกตา แล้วก็จอยในการเข้างานเนี่ยจะเป็นลักษณะการจอยที่ผมเลือกมาก็คือมันสามารถรับแรงกดทับได้ดี ตั้งแต่ตัวเก้าอี้ของ In Collection ไม่ว่าจะเป็น ตัวสตูตัวเตี้ยสตูตัวสูงจะเป็นเทคนิคการเข้าไม้ในลักษณะเดียวกันหมดเลย
สำหรับงาน Third Series นะครับ เป็นงานพื้นที่เล็กๆสำหรับคนเมืองนะครับ งาน มีความบางเบาในตัวเองนะครับ จากโครงสร้างจากไม้เส้นเส้นเล็กๆ มารวมร่างกัน จนเกิดเป็นชิ้นงานขึ้นมา ที่มีความอบอุ่นนุ่มนวลในชิ้นงานนะครับ งานเกิดจากโครงสร้างจากไม้สามชิ้นมารวมร่างกัน เกิดจะมีขาเพื่อจะรับแรงได้แทนไม้ท่อน ใหญ่เต็มๆนะครับ แล้วก็ยึดกันด้วยหมุดไม้ทุกอย่างจะไม่มีการใช้ตะปูใช้แม็กยิงทั้งหมดครับผม ตัว top จะเป็นส่วนของไม้ดัดโค้ง เพิ่มความนุ่มนวลใน การนั่งนะครับ